สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี สวัสดีนะคะพี่พี่ก็ลูกค้าที่กำลังชมนะคะรีวิวนะคะคันนี้อยู่นะคะคลิปนี้นะคะ วันนี้แพตตี้ก็มีรถนะคะอีกคันนะคะ เอามาให้รีวิวนะคะ เอามาให้ชมกันนะคะ เป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ เป็นรถคันนี้เลยค่ะ เป็นตัว Toyota นะคะ Revo นะคะ สองจุดสี่ ตัว E Plus นะคะ คันนี้เป็นตัว สี่ ประตูนะคะ ได้เป็นตัว Prerunner นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้านะคะ ที่มีรายได้นะคะ เป็นสองเท่าของค่างวดนะคะ ซื้อคนเดียวได้นะคะ จบเลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์นะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรายละเอียดรอบๆตัวรถนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ รายละเอียดรอบๆตัวรถนะคะปตีฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปตีด้วยนะคะ ในการนะคะทำคลิปอัปเดตรีวิวนะคะ รถให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของรถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้เป็นชุดโคมไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ได้ตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ ในชุดโคมไฟนะคะ ตัวเดียวกันแล้วนะคะ ก็ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ที่อยู่ตรงกลางนะคะ ได้เป็นโลโก้โครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับป้ายทะเบียน แปดกไก่วแหวนนะหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับคันนี้ได้ป้ายทะเบียนคันนี้ไปเลยนะคะ รถไม่ได้เปลี่ยนป้ายเป็นป้ายกรุงเทพได้ป้ายไปพร้อมเลยเป็นป้ายนี้เลยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวกันชนนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ อันนี้รอบๆด้านหน้าเดี๋ยวพอดแผนกล้องให้ชมเลยนะคะ ว่าสภาพรถเป็นยังไงตัวนี้รถล้างนะคะ ปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ซื้อไปนะคะ ใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ รถพร้อมใช้งานสภาพสวยๆเลยนะคะเรามาต่อเลยนะคะนะในส่วนของตัวกันชนหน้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลย สภาพเดิมสวยๆของแท้จากโรงงานนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัวล้อกับยางกันบ้างนะคะ เรามาชมในส่วนของตัว แม็กกับยางนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวแม็กจะได้เป็นแม็กอันดรอยนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กเดิมๆสวยๆนะคะ สภาพสวยไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยกินฟุตบาทนะคะ รถสวยพร้อม ใช้งานนะคะ ยางนะคะสำหรับยางคันนี้นะคะ มาพร้อมกับยางบิดโตนนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูดอกยางกัน ตัวดอกยางสภาพยางนะคะ ใช้ งานได้อีกยาวนานนะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัว ด้านในกันบ้างนะคะ มาชมในส่วนของตัวโครงสร้างรถกันบ้างนะคะ ส่วนตัวโครงสร้างรถนะคะ โครงสร้างตัวซุ้มล้อนะคะ อันนี้เดี๋ยวแผนกล้องให้ชมเลยนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยโครงสร้างเดิมจากโรงงานโช้คเดิมนะคะ ไม่มีคราบสนิมไม่มีรอยนะคะ ไม่มีคราบสนิมนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆน็อตยังไม่มีการขยับตัวเม็ดอาร์ตรอยปุ๊บต่างๆนะคะ โครงสร้างตัวซุ้มล้อด้านหน้านะคะ สภาพสวยเดิมๆนะคะ บอกเลยว่ารถที่นี่เราเน้นรถเดิมสภาพเดิมโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะแล้วเรามาต่อในส่วนของตัว กระจกมองข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างรถนะคะนะคะ กระจกเดิมนะคะ สวยๆเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ในส่วนของตัว ด้านหน้าด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้มือเปิดเป็นตัวโครเมียมทั้งสี่บานประตูนะคะ กระจกนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัวกันสาดรอบคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งก็ได้มาเป็นตัวบันไดนะคะ จากโรงงานนะคะสีดำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันนี้กันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ยางหลัง อันนี้ให้ชมนะคะ สภาพสวยแม็กสวยๆนะโครงสร้างตัวซัสซีนะคะ ในส่วนของฝั่ง ด้านหลังนะคะ เดิมๆสวยๆพร้อมใช้งานนะคะลูกค้า นะคะ เรามาต่อในส่วนของด้านหลัง รถคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัว โคมไฟท้ายนะคะนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัว ฝาท้ายกระบะนะคะ ตัวโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะคะ นะคะ ตัวมือเปิดเป็นตัวโครเมียมมาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็สำหรับตัวกันชนนะคะของคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นตัวโครเมียมมานะคะ เรามาชมในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์กันบ้างนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์เนี่ยค่ะ เป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆสวยๆเลยนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานมาพร้อมกับตัวรถจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของ ภายในคันนี้กัน นะคะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวไปชมในส่วนของภายใน ก่อนที่จะไปชมในส่วนของภายในคันนี้ เดี๋ยวให้ดูตัวเซตสี่นะคะ เลขตัวถังตัวเซตสี่นะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆ ไม่มีคราบสนิมนะสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ รถสวยสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ เรามาชมภายในของคันนี้กันต่อเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวแผงประตูกันก่อนเลยนะคะนี่คือสภาพ โดยรวมของตัวด้านข้างนะคะ สภาพสวยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ก็ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันปรับกระจกนะคะ จะได้ตัวไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่บานประตู ก็เป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ central lock นะคะ ปรับกระจกด้านข้างนะคะ เป็นออโต้ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะสำหรับพวงมาลัยคันนี้นะคะ ได้เป็น multifunction นะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ รับสายเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ หรือจะเป็นการควบคุมเพิ่มปรับเสียงนะคะ ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลนะคะนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวเครื่องเล่นกันบ้างนะคะ สำหรับตัวเครื่องเล่นนะคะ ได้เป็นหน้าจอ Android นะคะ เป็นระบบสัมผัสขนาดหน้าจอ แปดจุดห้า นิ้วนะคะนะคะ เป็นจอเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้า อันนี้เดี๋ยววันนี้ดูตัวคอนโซลด้านหน้าบอกเลยว่าสภาพสวยนะคะ คอนโซลนะคะ ไม่มี รอยแตกรอยขาดรอยขีดข่วนนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวแอร์กันบ้างนะคะ ตัวปรับแอร์ได้เป็นอนาล็อกนะคะ ใช้งานง่าย เกียร์นะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ ได้เกียร์หก speed นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะนะคะ ในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ แต่งขอบด้วยด้ายสีขาวนะคะ สวยๆเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ สภาพเบาะนะคะ สวยงามนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยแตกนะคะสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มียุบนะคะ พร้อมการใช้งาน เบาะนะคะ สวยๆเดิมๆเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนั่งของคนข้างๆ หรือว่าเบาะของฝั่งคนขับนะคะ สวยเลย มาชมในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของด้านหลังนะคะ มาชมเบาะกัน นะเบาะ เนี่ยค่ะ สภาพเบาะ สวย สภาพเบาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับรถคันนี้นะคะ เหมือนรถแทบจะไม่ได้ใช้งานนะถ้าพูดไปนะคะ ก็คือรถสวยๆนะใครที่มองหาอยู่ตัวสี่ประตูรีโวนะคะะ มองหารถมือสองแนะนำเลยนะคะ คันนี้สวยๆนะคะ พร้อมใช้งานเลย นี้จะเป็นในส่วนของตัวพรมหลังคาข้างบนนะคะนะคะ สภาพ ให้ดูกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ภายในห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าภายในห้องเครื่องสวยนะคะสภาพเดิมนะคะไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะอันนี้เดี๋ยววัดแผนกล้องให้ชมเลยในรอบๆห้องตัวเครื่องไม่มีคราบสนิมไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะคะนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะคะใน จุดตัวน็อตขันนะคะไม่มีเยิ้มไม่มีสนิม รอยมาร์กต่างๆนะคะรอยแต้มสีที่มาจากโรงงานมีให้เห็นนะคะเป็นเครื่องเดิมสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะลูกค้า บอกเลยว่ารถที่นี่นะคะรถเราคัดคุณภาพนะคะคัดเกรด เอ นะคะรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะคะ นะอันนี้เราการันตีเลยนะคะเรายินดีให้ลูกค้าไปเช็คประวัติตัวรถได้นะคะมาชมกันต่อในส่วนของตัวคานกันเลยนะคะในส่วนของคานนะคะเนี่ยค่ะเป็นคานแท้คานเดิมจากโรงงานนะคะตัวนี้จะเป็นตัวแผ่นเพจนะคะที่มาจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะนะคะสภาพสวยๆเลยนะคะในส่วนของตัวคานนะคะคานยังไม่มี การขยับของตัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะรอยมาร์กตัวน็อตนะคะตรงคานหรือภายในตัวห้องเครื่องทุกตัวนะคะน็อตแน่นยังไม่เคยขยับเลยนะคะน็อตเดิมทุกตัวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของ ตัวฝากระโปรงนะคะน็อตฝากระโปรงยังไม่มีการขยับนะคะเดิมๆสวยๆเลยนะคะเนี่ยค่ะตัวฝากระโปรงนะคะถ้าเป็นของ โรงงานเลยนะคะเป็นฝากระโปรงเดิมมันจะมีตัวแบรนด์ Toyota นะคะประทับลงที่ตรงฝากระโปรงเลยนะคะเนี่ยค่ะสภาพเดิมสวยๆรอยเม็ดอาร์ตนะคะต่างๆการเก็บงานนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วตัวยางที่มาจากโรงงานนะคะของเดิมนะคะสติกเกอร์นะคะแล้วก็ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะแผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานนะคะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการย้วยการขาดนะคะ กิ๊บยังแน่นทุกตัวเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่ชมอยู่นะคะสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ โทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะเบอร์นี้นะคะสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ เป็นเบอร์ ของแพตตี้โดยตรงเลยนะคะลูกค้าท่านใดอยากจะเข้ามาทดลองขับมาชมรถตัวจริงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะของเราเปิดทำการทุกวันนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ลูกค้านัดหมายเข้ามาได้เลยนะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เดินทางมาถึง ช่วงสุดท้ายของตัวคลิปแล้วนะคะแพตตี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกการติดตามทุกการกดไลค์ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้แพตตี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ